อย่าลืมว่าตอนนี้ผมขอเล่าตะลุยขอย้อนต้นสักนิดหนึ่งว่าในฐานะที่ด้านนใฝึกมาตามลำดับตามที่กล่าวมาแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วสอนคาถาว่าปรามโมทเพื่อความสว่างสวัยของอารมณ์จิตที่เห็นสิ่งทั้งหลายอันเป็นทิพย์ได้โดยสะดวก แล้วหลังจากนั้นมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำให้เจริญในอริยสัจสี่ับทุกข์ให้เห็นทุกข์แล้วก็หลังจากนั้นให้เมตตาเจริญเมตตาพรหมวิหารจำได้เมครับที่พูดัปตะวนันนี้แล้วก็จงกระทั่งท่าน,านาแล้วก็ต่อมา ให้เจริญในอสุภกรรมฐานมรณานุสติกรรมฐานยังกระทั่งได้ผลคือทิยพยภยานปรากฏได้ในปุเพนิวาสานุสติยานจูตูปป,ปาติญานอติตามสยานอนาคาตาังสยานปัจจุปนังสยานและยะถากรรมตายานแจ่มใสชัดเจนมากขึ้น จนกระทั่งเห็นภาพต่างๆได้เหมือนกะับกะวันในเวลาเที่ยงแต่ความจริงวิสัยนี้เป็นวิสัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะพึงเห็นได้แต่ถ้าว่าถ้าหากบรรดาเราเล่าทั้งหลายจะลองนำไปประพฤติปฏิบัติกัวบ,บ้างจะมีผลดีดีหรือไม่ดีก็ต้องลองกันคือเท่าที่พูดให้ฟัง ว่าท่านผู้หนึ่งทำมาได้และเราก็เป็นอะไรบางท่านมีกี่นิ้วเรามีกี่นิ้วท่านมีอาการสามสิบสองเราก็มีอาการสามสิบสองล้วหลังจากนั้นถ้านก็บ,บ,บรรมีสิบให้ครบถ้วนเป็นของไม่ยากรวมความแล้วก็หนึ่งให้เจริญอริยสัจสี่ สองมีพรหมวิหารสี่สามมีอสุปกรรมฐานแล้วก็มีมรณานุสติกรรมฐานหลังจากนั้นท่านย้ำว่าจงบำเพ็ญบารมีสิบทำบารมีสิบให้ครบถ้วนเจริญเมตตาพรหมวิหารสี่ให้ครบถ้วนเจริญอสุภกรรมฐานให้ครบถ้วนแล้วก็ ทรงอริยาาสัจสี่ให้ครบถ้วนถือว่าอริยาาสัจสี่เป็นวิปัสสนาญาณที่มีความสัมพันธ์มากถ้าว่าอย่างนั้นจำให้ดีนะฟังแล้วก็จำจำก็ไปปฏิบัติกันบ้างทำมันเให้ค,ครบอย่างที่ท่านทำและในเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสอย่างนั้นแล้ว ท่านบันทึกของท่านไม่ว่าไม่เห็นจะยากเพราะว่าไม่มีอะไรยากเลยอริยสัจสี่ก็ไม่ยากใครไปใครมาก็ถามถึงทุกเห็นคนแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาทุกข์แล้วก็มีคนนำทุกข์มาแจกให้ทุกวันสาหรับเมตตาพมิหารทรงเป็นปกติ ขณะที่ทรงเมตตาพรหิหารก็ถูกด่าเป็นปกติถูกด่าถูกว่าถูกดินทาสูกเสียสีถูกแต่งแกล้งเป็นปกติอารมณ์จิตท่านก็สบายทำไมจึงสบายท่านคิดว่าพวกเยคนดีคนบ้าท่านก็นเลยไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมา พ่ออะไรเพราะว่าอย่าลืมว่าด้านได้ที่ปิจูุ่ณยานอย่าลืมว่าองค์นี้เป็นพระทรงอภิญญาสมบัติได้ห้าในอภิญญาหกในเมื่อทรงอภิญญาและวิชาสามก็ทรงเมื่อทรงอภิญญาแล้วก็สามารถจะรู้ได้ว่าคนที่เขาว่าอย่างนั้นเน่ะตายแล้วจะไปเกิดที่ไหน ถ้ารู้ว่าการเขาทําอย่างนั้นเขาแกล้งแกล้งอย่างนั้นเขาเสียดสีอย่างนั้นเขาดินทาแบบนั้นเวลาตายเขาลงอเวจีมหานรกแล้วเราก็จะไปแตะต้องอเวจีเพื่อประโยชน์อะไรนี่ท่านบันทึกของท่านไว้ว่าอย่างนี้นะท่านก็เลยไม่อยากเข้าไปใกล้เวจีเมื่อเจอคนพวกนี้มาด่าว่าเสียดสีท่านท่านก็ยิม้มสบายๆชื่นใจ เชื่อใจตอนไหนบอกโอ๋หนอไม่น่าเลยไม่น่าจะไปไฟไหม้คึกๆเล่นเลยแล้วก็ถท่ากับมองต่อไปถึงอนาคตทืงยานว่าคนพู้นี้เขาจะมีทางแก้ตัวไหมในวชีวิตปลายมือของเขาท่านก็ทราบว่าโอกาสที่เขาจะแก้ตัวให้ดีขึ้นไม่มีสำหรับเขาเลย ยังไงยังไงเขาก็ไปเดินเล่นนอนเล่นนั่งเล่นแนะเวจีแบบสบายๆท่านก็เลยไม่มีตกข้างบนให้เขาด่าไปตามชอบใจมาตอนเจริญอสุภกรรมฐานมีอารมณ์เข้มมันก็ไม่มีอะไรหนักว่าท่านพนนี้สู้มาหนักแล้วทุกอย่างจับภัพมันเป็นอารมณ์ของฌาน สาวสังกำนันในลูกบ้างลูกใครบ้างแต่ใครบ้างก็มากันเป็นแถววันทั้งวันมีแต่สาวเต็มกุฏิแต่งตัวกันสวยสดสวงามแต่มองไปที่ไรกลายเป็นศพทุกทีแล้วก็ศพเน่าซะด้วยหมดจิตมันก็เกิดความระยำคนสวยเห็นว่าเป็นคนไม่สวยเป็นคนที่พูดไดพูดได้มองสภาพเป็นศพไปหมดมันก็สวย ไม่มีดีทำไมอย่างนั้นอเอกว่าไอ้ใจของเรานี่มาก่อนถ้าเห็นคนอย่างนี้ไม่สวยอย่างนี้ไม่ใกล้คิดอย่างนี้มันรักให้กับตายไม่ตอนนี้ใจมันเป็นยังไงมันด้านไปหมดแทนที่เห็นก็ว่าสวยเกิดการเสียสเอียงขึ้นมาในใจแต่ว่าไม่ได้แสดงการออกเพี่ยนไ้เพียงทราบว่าภาพของเขามันสกปรกมันเป็นอนิจจังหาเที่ยงไม่ได้ มองมาในไดอารียาสัรท,ทุกคนก็ปรากฏว่ามีแต่อารมณ์ของความเป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะทุกคนมาถึงแล้วก็ระบายความเป็นทุกข์ให้ปรากฏก็เลยไปกันใหญ่อารมณ์ยึดมันก็ลมยังไม่มีตอนนี้ถ้ามีความเข้าใจไหมว่าที่ท่านเจริญอย่างนี้มองโดยดีหนึ่งบรมีสิทบครบถ้วน หมายความว่าการกจิตจะต้องก้าวเข้าสู่เป็นพระอริยเจ้าจเจริญพรมีหานสี่ให้ครบถ้วนตัวนี้ตัดโทสะทำจิตให้เข้าไปสปู่ความเป็นพระโซนดาอนดับที่สองคือโกลังโกละและเอกพิชีและสกิทาคามีและอนาคามีจเจริญอสุภกรรมฐานให้ชัด ก็ทาจิตให้เข้าถึงสู่ความเป็นพระอนาคามีพระโสดาสองระดับคือโสดาีมีสามชั้นแตแต่ตรงนี้ยังรักบานตะไทยยังรวยบานตะไทยยังโกรธดบานตะไทยหลงบานตะไทยไอตาไทยเนี่ยภาษาในไทยเขาว่าไงก็ช่างเือะว่ายังว่ากันเต็มที่ยังต้องคุมอารมณ์สิ่งกันอยู่อย่างหนักมั่นคงอยู่ในสิลงเท่านั้น พอถึงโกรังโกละอารมณ์แห่งความรักความโลภความโกรธความหลงก็เริ่มเบามาอีกนิดหนึ่งพอถึงเอกวิชีมันก็เบ,เบาเต็มที่เกือบจะไม่ปรากฏพอถึงสักกิทาคาม,มีฉันก็ไม่มีอารมณ์วันไหวมากแล้วเป็นความรักความโลภความโกรธความหลงจำมาให้ดีนะเมื่อสั่นสอนให้เรียงลำดับการปฏิบัติและว่าจัดอริยสัจเป็นที่ตั้งให้รู้จักว่าเขาทุกข และการที่จะดับทุกข์ก้นดับความอยากอยากอะไรอยากสวยไม่มีแล้วอยากได้คนสวยไม่มีเลิกเพราะมันทุกข์อยากรวยเลิกรวยมันก็ทุกข์อยากรวยอยากพยาบาทคนเลิกเพราะมันทุกข์อยากเกิดกนเลิกเพราะมันทุกข์นี่ฟังไปตอนนั้นนะ มีวันนี้มายันอยู่ตรงนี้วันนี้เก้าต่อไปท่านเขียนไว้อย่างย่อๆนะผมก็ยอ่อที่ตอนไหนผมขยายได้ผมก็ขยายให้ฟังเพราะไม่ใช่เรื่องของผมถ้าก็ตอนไหนผมไม่เข้าใจเรื่องของท่านผมก็ไม่ขยายไม่เป็นเรื่องของท่านแล้วก็จงอย่าลืมว่าท่านเจ้าของเรื่องเป็นพระทรงอภิญญาแล้วก็ได้สมาบัตแปด ถ้าเราอยาทำอย่างท่านบ้างมันก็ไม่ยากเราไม่มีอปัญญา,ยาเราไม่มีสมาบัตแปดเราก็ทรงอารมณ์จิตของเราให้เข้าถึงสมาธิคืออารมณ์สงัดสูงที่สุดเท่าที่สรบับพึงจะพึงทำได้สำหรับท่านที่บันทึกไว้ว่าอารมณ์ทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงสั่งท่านไม่เคยคลาดจากจิตมารมีสิบก็มีหรเสียสุปกรรมาน บรณานุสติกรรมฐานอริยสัจสี่ตั้งอยู่ทรงแจ้วตลอดเวลาไม่มีอารมณ์เคลื่อนไปจากนี้แต่อย่าลืมนะไม่ใช่พระหันมันก็โยนเหมือนกันแต่จิตแน่วแน่ตอนนี้ไปท่านบอกว่าสังฆพยากรณ์คบผมจะอ่านให้ฟังพยากรณ์ก็ว่ายังไงนะท่านบอกว่าเมื่อคือน วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปดเจิิบบนพระกรรมฐา,านจิตอย่างกามาวาจรสวรค์คือดาวดึงล้กกับชมันโลกและวก็นิพพานเป็นที่สุดตอนนี้เข้าใจแล้วอย่างเนี่าลืมว่าจิตถ้าจิตใจอย่างเขาถึงพระน,นิพพานได้ต้องมีอริยสัจแจ่มใสมีบารมีสิบเข้มพอสมควร มีพรหมีหารสี่แจ่มสชัดเจนหนักแน่นทรงตัวมีอสุภกรรมฐานทรงตัวนี่เป็นพื้นฐานสมถานะวิปัสสนามีายริยสัจทรงตัวแน่นอนอารมณ์จริงจะจัดอย่างเข้าถึงพระนิพพานได้ฉันใช้คำว่าอย่างอย่างก็หมายความจิตจับกามาวาจรสวรรค์ คือตั้งใจให้ดีทรงชานให้สบายรวบรวมกำลังทุกอย่างที่พระพุทธเจ้ามอบให้จิตบริสุทธิ์ทรงใสก้าวขึ้นไปสู่โโกามาวจรสวรรค์เข้าพระจุลามุนีเจดีสถานนมำสก,การพระฟังเทศฟังคำสอนใน,นกระท่องเที่ยวไปในกามาวจรสวรรค์มีดาวดึงเป็นต้น หมดแล้วใช้เวลาพอสมควรก้าวไปสู่สภาพของพรหมเที่ยวพรหมพอสบายใจไปพนิพันนมัสกการพระพุทธเจา้าไปสถานที่อยู่ของตอนที่พบแล้วผมว่าเท่านี้นะในเรื่องของท่านนะอยากจะทำอยากจะเข้าใจว่านิพันธ์มีจริงหรือไม่จริงพรหมมีจริงหรือไม่จริง วิวรณ์มีจริงหรือไม่จริงนี่ผ่านไปได้หรือไม่ได้ก็ลองทําดูกันแล้วกันนี่พูดให้ฟังว่าท่านทําอย่างนี้ขนาดนั้นท่านกล่าวว่าเราเปล่งวาจาว่าตอนที่จิตที่เข้าถึงนิพพานเนะี่ยที่ที่อารมณ์เข้าสพระนิพานท่านเปล่งวาจาว่าจะเราจะเรี่ยงพระพุทธเจ้าให้อิ่มเอาคนนั้นชักคลมคลมมาดีว่นี้ พอถึงวันนี้ผ่านได้แล้วมันก็เรื่องครึมๆจิตมันยังมีกิเลสอยู่บ้างมันยังไม่หมดก็ชักจะบอกว่านี่เราจะเลี้ยงพระพุทธเจ้าให้อิม่มท่านกล่าวว่าในขณะนั้นเองก็ได้ยินเสียงบอกมาว่าพระพุทธเจ้าอิ่มนานแล้วแต่ว่าเธอนั่นแหละจงทำตัวของเธอให้อิม่มชักย่ง พอได้ยินเสียงบอกใหม่ทักสองถอยหลังโกรธอารมณ์กี่คิดว่าเอ๊ะนี่เรากำเริบมากไปเสียแล้วนี่นี่เรามันดีพอแล้วหรือแต่ว่าอารมณ์นั้นมันปรากฏขึ้นเองไม่ได้คิดในใจพอเข้าไปถึงสภาวะนิพพานสภาวะพนิพพานอารมณ์มันผ่องใสเยือกเกย็นมันเป็นความสุขว่าจะมันเปร่งขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ท่านกล่าวต่อไปว่าหลังจากนั้นก็เห็นพระคุณท่านพระมหากาจายานะกำลังนอนอยู่แล้วก็มีพระอื่นๆนั่งล้อมอยู่หลายรูปตอนนี้เห็นจะเป็นเวลาตอนหัค่ำท่านไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้นท่านเล่าไว้ย่อดจริงๆนะครับเป็นตอนหัวค่ำนะ นี่ตอนต่อมาท่านบอกว่าเวลาใกล้รุ่งอเปล่าเนาะอ้อเปล่าเนี่ยผมจะแถมเขาสิเขาเม็นว่ามันตอนหัวค่ําแล้วตานตอนตอมาใกล้ลงอ๋อเอาอย่างนี้แล้วกันเป็นอันว่าท่านใช้เวลาของท่านคืนนั่งเกือบทั้งคืนผมจะต่อสักนิดก็ผิดตีขึ้นแล้วฉัรังไม่ต่อดีกว่า จะแถมของท่านเลยแถมไม่ได้เช่นแล้ว <c oughs> ท่านบอกว่าเห็นพระไปม,มาพมหากาะยานะนั่งนอนอยู่มีพระอื่นนั่งล้อมรอบอีไ่ยรูปเวลานั้นเป็นตอนรุ่งอรุณท่านกล่าวว่าเราอาราธนาขอพบท่านพระมหากะาะยานะ อีกบาระหนึ่งเอาตอนนอ่าตอนก่อนหน้าอยู่เป็นตอนร่นำาแน่เพื่อขอความปราณีให้ท่านได้ให้ท่านช่วยให้ได้อรหัตผลในชาตินี้เพราะว่าการเจริญวิปัสสนาญาในคราวนั้นท่านกล่าวว่ามีพระมหากรจยนะมาสอนอยู่ตลอดเวลานี่ฟังแล้วคนจะคิดว่าโอ้หน้าโนจะบ้าบ้าบาบ,าบ,าบ,าบาแล้วเนี่ยนะ มีที่ไหนพระมหากัจจยนะคันธนิพานไปแล้วดันยบศรวิปัสนาญาณอีกถ้าสงสัยเรื่องของท่านแล้วก็ธรรมพิญญากระเห้ได้แล้วทำจิตอย่างกระทุกสมาบัติแปดลองไล่เบี้ยู่ตามนี้บางทีจะพบแร้วไม่พบก็ว่ากันไปท่านบอกว่าเมื่อได้พบพระมหากัจจานะแล้วข้าไปกราบธัพระเศการ ว่าพระคุณท่านได้มีพระมหากรุณาธิคุณสงเคราะสอนมิปัสนายานในโปรดประทานให้กระผมได้มีโอกาสได้เข้าถึงความเป็นอรหัตผลในชาตินี้ได้เถิดขอรับเพราะว่าอย่างนั้นท่านพระมหากรารยนะท่านก็ยิม้มยกมือขึ้นลูกที่ศรษะมาเมทางหลังเด็กล่าวได้วาจาที่ ้ว่ความเมตตาว่าเธออย่าวิตกกังวลไปเลยเวลาของเธอไม่เกินสิบปีเสรศษเ,เป็นอย่างช้าสุดเรื่องความเป็นอรหันต์จะเห็นหน้าเห็นหลังถ้าว่าอย่างนั้นอย่าลืมนะท่านใช้ว่าคําว่าหลังจากนี้ไปสิบปีเสศษเ,เป็นอย่างช้าที่สุดและอย่างเร็วที่สุดท่นานไม่ได้บอก ตอนนี้ท่านบอกว่าเวลามันก็สว่างกราบถวายนมันเทากพระมหากราบพระมหากัจจายนะกลับวันรุ่งขึ้นเป็นมันพระในตอนเช้าท่านบอกท่านลงสลาชั้นเสร็จท่านเจ้าคุณท่านเทศเจ้าคุณอะไรก็ไม่ทราบเวลาฟังท่านเจ้าคุณเทศ ท่านก็สนแสดงความเคารพในพระพุทธเจ้าสแสดงความเคารพในพระธรรมสแสดงความเคารพในพระสงฆ์ไม่ใช่จค่คุณนะนี่หมายความเจ้าของผู้บันทึกจิตน้อมก็ไปถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์มีพระมหากจรยานะผู้เป็นอาจารย์เป็นสำคัญขณะฟังเทศน์ูยนั่นใจฟังธรรมแต่จิตธรรมธรรกรรมฐานไอ้ใจกับจิตันก็ตัวเดียวกัน จับเสียงเทศเป็นนิมิตกรรมฐานพอรามณมจับปฟ๊บจิตมันก็เป็นสมาธิเทศเทอที่กำลังเทศจนหายไปหมดเลยไม่ได้ยินเสียงเทศพบท่านไปมาหากัจจายนะมาลอยอยู่คนนน่นแยแย้มยิ้มแยม้แยมแจ่มใสสดชื่อ มีรัศมีกายสว่างสวัยกา้ามีประกายองค์ท่านคล้ายกับเพชรตั้งองค์ท่านที่นี้ขอความปราณีว่าเขากาดให้กับผมได้ไดไ้เป็นอรหันตในชาตินี้ให้เร็วกว่าน,นี้สักนิดได้ไหมครับตามที่พยากรณ์ไว้ว่าสิบปีเศษอาจจะน่าช้าไปรู้ว่าชีวิตของผมนี่มีความไม่แน่นอนอาจจะตายเมื่อไรก็ได้ ในเวลานี้เหล่าบริษัททั้งหลายคณะนั้นเขาก็ต่างเกลียดาำน้ากันตามตามกันที่ไม่ปฏิบัติตามเขาเพราะว่าเขาปฏิบัติแบบเบสิกพวกเราปฏิบัติแบบเบสแตกไอ้เบสิกกับ,บเบสแกมันเหมือนกันไม่เหมือนว่ามันตรงไหมถ้ามันทึกยางงี้หมายความว่าก็หาว่าเป็นเต่าพันล้านปี เวลานี้เขาเปลี่ยนกันใหม่หมดแล้วไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนตามเขาทำแว่เห็นสองบาดทำตามแบบเก่ามันจะได้อะไรแต่ใจท่านก็สบายท่านบอกไม่ว่าอะไรแต่ถ้าว่ารู้สึกว่าอันตรายมันรอบตัวเกรงว่ามันจะตายเร็วซะก่อนจะได้เป็นอรหันต์เป็นอันว่าท่านพระหารใจยนะก็ยืนยันคำเดิม หลังจากนั้นก็เห็นทับพันรนรังสีรัศมีหบระการอวยพุ่งลงมาจากอากาศมองไปแล้วก็เห็นพระรูปประโฉมพระองค์สมเด็จพระบรม,มรูกขนาดมีความสวยงามมีความสว่างสวยยิ้มแย้มแจ่มใสแย้มพระโอฐ์มาประทับลออยู่ใกล้มาก แล้วสมเด็จพระผู้มีพระพายเจ้าก,ก็มีพระพุทธดีกาว่าเธออยาคำหนึ่งมากไปทำไมระยะเวลาสิบปีเศษเป็นเวลาที่ช้าที่สุดเท่านั้นแต่ว่าการเร็วที่สุดยังไม่ได้บอกไว้พราะว่าระยะกลางที่ไม่ได้บอกไว้ถ้าหากการปฏิบัติของเธอทรงกำลังใจตามที่สอนไว้ทั้งหมด เวลารียการที่จะกำหนดบรรลุมรรคผลนั่นมันไม่แน่ขึ้นอยู่กับการขยันหมั่นเพียรจงอารมณ์ถูกต้องเท่านั้นขึ้นชื่อว่าการบรรลุมรรคผลนั่นใครจะพยากรณ์แน่นอนไม่ได้เวลาไม่ใช่อยู่กับผู้พยากรณ์เวลานั่นอยู่กับผู้ปฏิบัติเวลาห้านาทีเสร็จนิดนึ่งตอนนี้เป็นเรื่อง พาดหัวข้อแต่งกล่าวว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมงประทานการกระทำน้ำมนและพยากรถ้าว่าอย่างนี้นะเท่านี้ผมว่าตามท่านไปเรื่อยๆแต่ผมไม่อยากจะแก้แล้วแก้ก็ปิดทุกทีจะไปแทรกข้อดีไรผิดทุกทีท่านบอกว่าวันนี้ตรงกับวันที่15กรกฎาคม2506 รงกับโรนแรมเก้าข่าเดืนแปดวันนี้เจริญพระกรรมฐานเวลาเช้าประมาณแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มลงมือควาจริงไม่ใช่เริ่มลงมือแตยเช้าเนี่ยแถมเข้าไปทีไรจะผิดทุกทีฉันข้าวเสร็จเริ่มลงมือมีเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีแขกมาขั้นระหว่าง เมื่อเสร็จการรับแขกแล้วแขกไปหมดก็เข้าเจริญกรรมฐานต่อจิตจับอนาปานุสติกรรมฐานอย่าลืมนะเห็นไหมล่ะพระที่ทรงพิญญาสมาบัติแปดทยังไม่ทิ้งอนาปาเลยให้จำให้ดีนะนี่พูดให้จำพระบวาวิชาความรู้เราสอนกันล้นแล้วเลยสมองเข้าไปไม่รู้กี่เท่าตัว หลายเจ็ดชั่วลำตาลเอาปฏิปทาของท่านีดำได้มาคุยวันนี้คุยแค่ไหนก็าตามใจเลิกหมดแทนหมดเวลาแค่ไหนเลิกมแค่นั้นเอาจิตจับอนาปานุสติกรรมฐานมัปปับเดียวจิตทรงชานสี่พุ่งพลุดเดียวเข้าถิ้นฌานแปดถอยหลังกลับมาตั้งในชานสี่ที่เป็นรูประชัยใยับลงมาถึงอุปจารสมาธิจิตทรงตัว จับคาถาปราโมทที่องค์สมเด็จพระพุทธมาสุตตเจาสอนอารมณ์แจ่มใสมีความสว่างสวัยเหมือนเวลาเที่ยงแล้วก็จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็สบายไม่ยากจับพระนิพพานเป็นอารมณ์อารมณ์จิตก็เห็นพระนิพพานแจ่มใสชัดเจน ความสมบายเป็นเกิดอารมณ์ก็เยือกหย็นมีอารมณ์เป็นสุขอย่างบอกไม่อย่างบอกไม่ถูกเมื่อภาวะจิตแย่งเข้าสู่เขตนิพพานท่านบอกว่าพบท่านพระมหาโมคคลานะแล้วก็ท่านพระมหากาจัจยนะแล้วก็พบชายสองคนเป็นอันดับแรกต่อมาพบชายสองอีกสี่คน ตรงทางแยกจะเข้าสู่ห้องมันมีห้องอยู่ห้องหนึ่งเป็นห้องโถงใหญ่ห้องโถงใหญ่มากสวยสดง,งงามแระดูโปรง่งมันมีห้องอยู่ห้องหนึ่งไปยืนอยู่ข้างหน้าห้องแล้วก็มีเสียงแบบว่าที่นี่เป็นที่ประทับขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจา้าและในขนาดนั้นเอง องคสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสด็จออกมารับข้างนอกแล้วก็ทรงนำบาตรมาลูกหนึ่งเมื่อนำบาตรมาแล้วในบาตรนั้นมีน้ําท่านก็เทน้ําออกจากบาตรแล้วก็ทรงตักน้ําใหม่ใส่เข้าไปในบาตรท่านกล่าวว่าในเวลานั้นคิดว่าพระพุทธเจ้าจะทำน้ำมนต์รดให้จะได้สวัสด็จอรหันต์เร็วๆ กิจจะได้อยากได้อาหารหันอย่างเดียวแต่ความจริงแล้วท่านสอนให้ทำน้ำมนต์โปรดคนเมื่อการทำน้ำมนต์ท่านบอกว่าห้ามเรียกร้องของทุกอย่างแม้แต่ดอกไม้ทูบเทียนถ้าเขามามีมาให้ก็รับถ้าไม่มีมาก็แล้วไปวิธีทำน้ำมนต์เอาน้ำใส่เข้าในบาตรแล้วก็เพ่งจิตสู่คนบาตร ถะาลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณในอดีตทั้งหมดคือ,อไหวที่วิโสทั้งหมดก็แล้วกันนะแล้วก็แพ่งจิตลงสู่ในบาทและอธิษฐานขอกระแสน้ำนี้จะราบสั้นไปทั่วสารพางกายกำจัดโรคาพยาพาทั้งหลายของมนุษย์และสัตว์ให้หายโดยฉับพลัน แล้วก็ไหวทีวีโซจนจบบทเอามือวนปากบาทเมื่อเสร็จแล้วก็เพ่งอีกครั้งหนึ่งอธิษฐานอีกให้รักษาโรคทุกชนิดไม่เลือไม่ต้องใช้ย,ยานี่ท่านหมายเหตุเวลาหมดท่านหยิบบาทที่มีน้ำมนต์มาแล้วก็เทน,น้ำลงไปใส่พาชนะอื่นแล้วก็น้ำมาตักบาททำเป็นน้ำมนต์ ขณะนานั้นพ่ะนำมือวนไปรอบปากบาทบนขึ้นบ้านด้านฝาได้ยินซึ่งสุญญาณบอกเวลาก็ขอ,อยุติไปแต่เพียงเท่านี้